แนวข้อสอบพระราชบัญญัติระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน พ.ศ. 2534 ในชุดที่ 1 นะครับ ข้อ 2 ผู้ใดไม่ได้เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญกไก่ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ขอไข่ เลขาธิการคณะรัฐมนตรี คอควาย รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี งองู ผู้ช่วยเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เฉลยนะครับข้อนี้ตอบกอไก่นะครับ รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองนะครับ ในมาตรา 13 ให้เลขาธิการนายกรัฐมนตรี และรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ฝ่ายการเมือง เป็นข้าราชการการเมือง และให้รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหาร และผู้ช่วยเลขาธิการนายกรัฐมนตรี เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญ ในมาตรา 14 ให้เลขาธิการคณะรัฐมนตรี รองเลขาธิการคณะรัฐมนตรี และผู้ช่วยเลขาธิการคณะรัฐมนตรี เป็นข้าราชการพลเรือนสามัญนะครับ